คุณที่ผ่านมาแล้วเห็นคลิปนี้ค่ะและอยากที่จะพลิกชีวิตสู่ความร่ำรวยค่ะ คลิปนี้นะคะจะบอกหนึ่งสิ่งจุดเริ่มต้นของคุณจิมคิมนะคะ ผู้เขียนหนังสือจงคบค้ากับความร่ำรวย ซึ่งเขาได้เปลี่ยนนะคะจากชนชั้นนะคะ ชนชั้นรากหญ้าเป็นชนชั้นสูงได้ เพราะเขารู้วิธีหาเงินค่ะ และหนึ่งสิ่งที่เขาบอกไว้ในหนังสือเล่มนี้ ก็คือเงินคือบุคคลคนหนึ่งค่ะ ที่มีตัวตนและมีอารมณ์เป็นของตัวเอง เงินจะไม่เข้าใกล้คนที่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายค่ะ เงินจะชอบคนที่ใช้จ่ายเงินอย่างมีคุณค่า แล้วก็ใช้จ่ายสิ่งที่มีประโยชน์ค่ะ และเงินชอบเจ้าของนะคะที่ดูแลเงินเป็นอย่างดี เงินก็จะชักชวนเพื่อนๆของเงินนะคะ ให้มาอยู่กับเจ้าของเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจงเคารพเงินและเห็นเงินเป็นบุคคลคนหนึ่งค่ะ